สวัสดีเจ้า มาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า หลังจากตี้น้องเบญขายหมูไปนะเจ้า น้องเบญจะมาไล่หมูในตู้นี่นะเจ้า ออกทั้งหมดนะเจ้า ไล่ไปทดแทนหมูตี้ขายนะเจ้า หลาย น้องเบญไล่หลายคอก แต่วันนี้น้องเบญจะมา บ่มีเวลานะเจ้า ได้ถ่ายคลิปนะเจ้า วันนี้น้องเบญจะมาย้ายคอกนี่ไปไว้หมูรุ่นนะเจ้า ไปหื้อกิ๋นข้าวกั๋นนะเจ้า เดี๋ยวมาผ่อกั๋นเจ้า นี่เจ้า สามีกับน้องเป้เป้ก็จะเป๋นคนไล่ออกจากคอกนะเจ้าเนาะ นี่ ไล่แบบนี้นะเจ้า เจ้า หื้อหมูไหลลงคอกเองนะเจ้า ไปเลย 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 ไปเลย
ต๋อนนี้คุณสามีกับน้องเป้เป้จะเป๋นคนไล่หมูข้างในนะเจ้า เอาตั๋วเท่าๆ กั๋นนะเจ้า ออกมานะเจ้า แล้วน้องเบญก็จะมีหน้าตี้นับนะเจ้า ว่าได้กี่ตั๋วแล้วนะเจ้า คุณสามีก็จะเป๋นคนไล่ ค่อยๆ ไล่หมูออกมานะเจ้า ส่วนน้องเบญจะอยู่ข้างนอกนะเจ้า คอยไล่หมูนะเจ้า ลงจากตู้นะเจ้า แล้วก็นับหมูตวยนะเจ้า ไล่ทีละตั๋ว ทีละตั๋วนะเจ้า หื้อน้องหมูค่อยๆ เดินลงเองนะเจ้าเนาะ หมูน้อยหมู่นี้นะเจ้า ตี้น้องเบญไล่กั๋นวันนี้ อายุได้ 2 เดือนพอดีเลยนะเจ้า น้องเบญเขาจะหื้อไปอยู่คอกหมูรุ่นนะเจ้า ฝึกกิ๋นอาหารเม็ดนะเจ้า เพราะว่าอยู่ตรงนี้นะเจ้า หมูน้อยเริ่มกิ๋นข้าวหลายแล้วเจ้า มีแต่ตั๋วอ้วนๆ ทั้งนั้นนะเจ้า สมบูรณ์ทั้งนั้น น้องเบญก็เลยพากั๋นไล่ลงก่อนนะเจ้า เพราะว่าช่วงนี้หมูก็เริ่มเกิดหลายแล้วนะเจ้า น้องเบญจะต้องไล่เอาไปทดแทนหมูตี้ขายออกไปนะเจ้า แล้วก็จะเอาหมูตี้เกิดใหม่นะเจ้า ตี้น้องใก้จะผ่อเดือนแล้วนะเจ้า จะเถิงก๋ำหนดหย่านมนะเจ้า มาทดแทนตี้นี่นะเจ้า ก่อนตี้จะทำก็จะต้องล้างคอกนะเจ้าเนาะ ไล่หมูออกหื้อหมดเหียก่อน แล้วก็ทำก๋านล้างคอกเจ้า วันนี้นะเจ้า น้องเบญจะต้องไล่หมูตู้คอนเทนเนอร์นะเจ้า ลงประมาณ 200 กว่าตั๋วนะเจ้า แต่ตู้นี่มีแค่ 100 กว่าตั๋วเองนะเจ้า แล้วน้องเบญก็ต้องไปไล่อีกหนึ่งตู้นะเจ้า หื้อมันเพียงพอกับคอกนะเจ้า เพราะว่าน้องเบญจะใส่คอกละประมาณ 35 ตั๋วนะเจ้า แต่ละคอกนะเจ้า ทุกอาทิตย์นะเจ้า น้องเบญจะต้องไล่หมูแทบทุกอาทิตย์เลยนะเจ้า ตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้นะเจ้า หมูมันก็จะขาย เวลาขายหรือเวลาหย่านมมันก็จะมีเป๋นรุ่นเป๋นรุ่นนะเจ้าเนาะ มันจะรุ่นเท่าๆ กั๋นหมดเลยนะเจ้า เพราะว่าเวลาหมูเกิดก็เกิดพร้อมกั๋นเป๋นรุ่นนะเจ้า เวลาจะขายก็ขายออกมาเป๋นรุ่นเป๋นรุ่นนะเจ้า นี่เจ้า ต๋อนนี้ก็ได้ 30 กว่าตั๋วแล้วนะเจ้า เหลืออีกคอกก็จะเสร็จแล้วเจ้า ไล่คอกนี้เสร็จแล้วก็จะไปไล่แหมตี้นึ่งนะเจ้า เพราะว่าคอนเทนเนอร์น้องเบญมีหลายตู้เจ้า ตอนนี้ก็เหลือคอกสุดท้ายแล้วนะเจ้า คุณสามีก็จะเป๋นคนไล่ลงนะเจ้า ค่อยๆ ไล่ลงนะเจ้า หมูหมู่นี้นะเจ้า มันน้อยอยู่นะเจ้า เฮาจะต้องทะนุถนอมนะเจ้า ป่อยนางเดินลงเองนะเจ้า ถ้าเฮาอุ้มก็บ่ไหวนะเจ้า ยกทีละตั๋วก็บ่ไหว เพราะแฮงหมูน้อยนักขนาดเลยนะเจ้า น้องสามคนก็พยายามค่อยๆ ไล่เอานะเจ้า เพราะว่ากว่าเฮาจะเลี้ยงมาใหญ่โตเถิงขนาดนี้นะเจ้า มันก็ใจ๊เวลานะเจ้า ต้องทะนุถนอมนะเจ้าเนาะ แต่ช่วงนี้ก็จะไล่ง่ายกว่าต๋อนหิมะตกเจ้า ถ้าหิมะตกนี่หมูจะบ่ยอมออกจากคอกเลยนะเจ้า
ก่ำลังไล่หมูลงนะเจ้าเนาะ นี่ ดื้อขนาดนัก กว่าจะไล่ลงคอกนะเจ้า จะเอาไปใส่ในคอกเจ้า เด้อ นี่เจ้า ไอ้ตั๋วมันจะเล่นมาบอล ดูพอละ หมูน้องเบญนะเจ้าเนาะ อายุได้ 2 เดือนแล้วนะเจ้า นี่เจ้า ไล่เข้าคอกนะเจ้า ไอ้ตั๋ว ตะกี้บอกว่าลง บ่ลง บ่าเดี่ยวนี้มีความสุขขนาด
ลง ลง ไปมาวิ่งแล้ว
ตะกี้บอกหื้อออกมา มาเล่นในคอก บ่เล่นแล้วเนาะ โอ้ ฝนก็จะตกละ
เปิดประตูแล้วไง
เปิดแล้ว
ตาม ตาม
ไป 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 ไป
ไม่กลับมาพลาด
ไปเร็ว ไปเร็ว
ไม่ ไม่
เป้ ห้ามทำหลุดนะเป้
ไม่เอาได้ ไม่ได้
เจ้า ค่อยๆ ไล่นะเจ้าเนาะ ส่วนผู้สามีก็จะไล่นะเจ้า ไล่ทีละน้อยเข้าไปในคอกนะเจ้า
ไป ไป ไป
ผู้สามีก็จะไล่ทีละ
เข้ามันแคบ
มันแคบนะเจ้า
ไป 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 เอา ว่านี่ออกมาจากไหนนี่ โอ้ย มันโดดมาแล้วเหรอ เออ ใส่แล้วไม่ใช่นี่ เอาใส่เลยครับ ใช่ไหม แม่นครับ
มันบอกว่าใครมารับน้องใหม่ จ้างมัน
โดดมาแล้วเหรอ
รอบสุดท้ายละ
จ้า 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 เออ ไป ไม่ตี ไม่ตี เราไม่ตีกัน เออ ไป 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 แล้วผมจะ เดี๋ยวไปที่นี่มึงถอยมึงถอยมึงถอยทีนี้แคบเลยเห็นไหมที่เข้าไป ลำบากแล้ว แสดงว่าเราไม่เสียงไปเลยเว้ย
มาไล่มัน ไปเร็วไปเร็ว
โอ้เสียงผมไม่ได้เสียงผมคือชาลิเชฟเป็นไง
ไปเร็วไปเร็ว
ไปจะไปออกไปถ้าบอกไปซ้อมนะ
ไปเลยไปเลย
โล่งบ่โล่งบ่ชอบ ดีบ่ดีบ่มา ให้สีดา ไป
อันนี้ไปละรอบนึง เหลืออีกรอบนึงนะเจ้า ไล่มา สามคอกเสร็จแล้วนะเจ้า
เอาตัวเล็กออก
นี่
ข้อนี้กี่ตัวครับ ข้อนี้475
เจ้า
ไม่ข้อนี้ ข้อนั้น47ข้อนี้38แต่ข้อนี้ไม่รู้
ไล่หมูสามทีมงานคุณภาพนะเนี่ย อ่ะโชว์สองนิ้วดิ เป้ เป้ขี้กระตึก <laughs> เป้เป้ขี้กระตึก
เต็มไปแล้ว
นี่เจ้าหมูน้องเบนไล่มาสามคอกนะจ๊ะเนาะ นี่หมูน้องเบนอายุได้2 เดือนแล้วนะเจ้า2 เดือนพอดี
2 4 6
ทีนี้ก็จ
ข้อนี้กี่ตัว
ำมาได้ละจ้ะ
2 3 4 3 3 8
ประมาณ38นะ38 39ตัว
นี่เจ้า
เอามาใส่ให้มันเหลือแค่30 ตัวนะ
อันนี้38
ของนู้นของนู้น
คอกเนี่ยตัวใหญ่ เออคอกเนี่ยตัวเล็กสุดแล้ว
เอาตัวนี้เล็กออกมา เอาจากห้องนี้ก็ได้เว้ย
ทีนี้ก็จะมาคัดไส้นะเจ้าเนาะคัดไส้ตัวเท่าเท่ากันนะเจ้าย้ายมาใส่คอกลงคอกว่างคอกนี่นะเจ้า เนี่ยเจ้าคอกว่างคอกนี่คอกเนี่ยเจ้าจะมาคัดไส้นะเจ้าเนาะ คัดไส้เอาตัวน้อยๆตัวเท่าๆกันนะเจ้าให้อยู่คอกเดียวกันนะเจ้า เจ้าคุณสามีก็น้องเป้เป้จะเป็นคนอุ้ม คลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปเพียงแต่นี้ก่อนนะเจ้าเดี๋ยวน้องเบนขอตัวลาก่อนนะเจ้าเดี๋ยวน้องเบนจะไล่จับหมูเข้าใส่คอกที่ลงนี่เจ้าคัดตัวหมูก่อนนะเจ้าตัวน้อยก่อนนะเจ้า น้องเบนขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตามรับชมคลิปของน้องเบนนะเจ้าน้องเบนขอตัวลาก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจ้าฝากแชร์คลิปให้น้องเบนจิมเจ้าบ๊ายบาย